อ่าเราซูมไว้สักหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะแล้วก็เดินอ้อมโบสถ์ต่อไป เผื่อจะมีอะไรที่ เป็นพิเศษ เอ๊ะทำไมเราพูดเสียงเบาลง เดี๋ยวเวลานั้นต้องไปเพิ่มเสียงอีกกลัวท่านผู้ชมไม่ได้ยิน เอ้ยเราลืมลืมอ่านเลยว่าโบสถ์ชื่ออะไร เดี๋ยวไปค้นหาใน Google อีกที บริเวณรอบๆก็จะเป็นประมาณนี้นะ แต่เราอยากเข้าไปข้างในนะไม่รู้ว่าเขาเปิดหรือยังนะ เดี๋ยวแอบดูก่อน เออ ยังไม่เปิด ยังไม่เปิด บริเวณรอบนอกก็จะเป็นประมาณนี้รอบๆแต่ดูพื้นที่มันเหนียวๆนะเห็นไหม มันคือยางจากต้นไม้ที่มันร่วงลงมา เวลาเราเดินมันก็จะเหนียวๆ ก็จะมีนักท่องเที่ยวเหมือนเรานี่แหละมา มาชมโบสถ์ สถาปัตยกรรมที่สวยงาม ของประเทศฟินแลนด์ เมืองตุรกูนะคะ ความเงียบมันก็มีเสน่ห์อยู่อย่างหนึ่งคือ เออเราชอบความเงียบสงบ สูดอากาศบริสุทธิ์สดชื่น เสียงรองเท้านะ มันเหนียวเหมือนกาวเลยอะ ดูข้างบน มันสูงเนาะแหงนจนตาตั้งเลย แต่เราเข้าไม่ได้อะ ไม่รู้เขาเปิดกี่โมงนะ ไม่รู้เหมือนกัน เออโอเคเราเดินรอบแล้ว ได้พอประมาณแล้ว ถึงเวลาพอก็พอ ฉันไม่แคร์ค่ะ ใครจะมองฉันฉันก็ไม่แคร์ค่ะ ฉันก็ทำหน้าที่ของฉันไปค่ะ ต้องต้องดูพื้นดีๆ เพราะว่าพื้นมันเป็นหินแบบเนี้ย เดี๋ยวเราจะไปเดินเตะ สะดุดปากล้มปากคาบ เฮ้ย ประตูเปิดได้ปะเออ เข้าทางนี้ อันนี้คือทางเข้า เดี๋ยวเราลอง เดี๋ยวเราจะลองเดินเข้าประตูไปนะ ว่าจะเข้าได้หรือเปล่า ลองดู เพราะว่าเมื่อกี้ผู้ชายคนนั้นเพิ่งออกมาจากประตู เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปเราถ่ายรูปข้างนอกกันดีกว่า Stop recording อยู่ที่หน้าโบสถ์ที่เมืองตุรกูนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้บริเวณข้างในซึ่งเราเข้าไปไม่ได้นะคะอืม